สวัสดีค่ะตีอยู่ที่ 3KNP ยนตกิจ สาขา3โคกปทุมค่ะ ที่นี่เป็นแหล่งรถตู้ที่ใหญ่ที่สุดในย่านปทุมเลยนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะมีอัปเดตรถตู้สวยๆเข้าใหม่ให้ชมกันทุกวันเลยนะคะ มีทั้งแต่ง VIP แบบเดิมๆ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เครื่อง 2.5 เครื่อง 3,000 มีไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกชมครบทุกรุ่นเลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีรถใหม่ๆเข้ามาทุกวันเลยนะคะ All New นะคะ Toyota All New ปี 2020 นะคะ ตอนนี้ก็เหลือ 3 คันแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจรีบเข้ามาเลือกนะคะ มาทดลองขับนะคะ มาดูเครื่องยนต์ได้เลยค่ะ แล้วก็โปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี 90 วัน ตอนนี้เราต่อให้จนถึง 31 ธันวาคม คุณลูกค้าสามารถทำสัญญาและรับรถภายในเดือนธันวาคมนี้ก็จะได้สิทธิ์นะคะ ขับฟรี 90 วันได้เลยค่ะ คันที่จะแนะนำในวันนี้นะคะ เป็น Toyota Commuter ปี 2016 สีเทาเกียร์ออโต้ค่ะ คันนี้เป็นป้ายฟ้าเดิมตั้งแต่แรกนะคะ สวยงามมากค่ะ ดูอุปกรณ์ภายนอกนะคะ ยังใหม่ค่ะ นี่นะคะ อุปกรณ์ที่ติดรถมานะคะ ใหม่มากค่ะ ไฟนะคะ กระจังหน้าค่ะ ดูหม้อน้ำนะคะ รถเดิมๆเลยค่ะ รถสวยมาก นี่ดูเลยค่ะ รอยแต้มสี รอยมาร์กนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดค่ะ รถเดิมๆไม่มีอุบัติเหตุค่ะ ฝากระโปรงเดิมๆค่ะ เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ เกียร์ออโต้ด้วย สีเดิมเลยค่ะ นี่ค่ะ สภาพดีมาก เราเก็บรอยให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีรอยบ้างนะคะ เรามีเก็บสีนะคะ เก็บสีบางส่วนค่ะ นี่ค่ะ คันนี้นะคะใส่เป็นแม็ก18ยางใหม่ค่ะ แม็กสวยงามนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ซุ้มล้อค่ะ ไม่มีรอยเลยนะคะ ห้องเครื่องค่ะ แผ่นพาเลทใหม่มาก นะคะรถ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ สะอาดมากค่ะ เป็นรถเดิมๆเลยนะคะ นี่ค่ะเกียร์ออโต้ค่ะ มีเครื่องเล่นนะคะ ปกติให้ค่ะ เดี๋ยวเราพาชมด้านหลังค่ะ คันนี้เป็นเบาะ VIP 3 แถว 9 ที่นั่ง เบาะไซส์ใหญ่มากนะคะ นั่งสบายมากเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นเบาะ VIP 3 แถวแล้วค่ะ คันนี้หลังคาเดิมนะคะ เป็นรถบอดี้เดิมๆเลยค่ะ ภายในนะคะ แต่ว่ามีนี่ค่ะ มีทีวีจอพับ มีลำโพงนะคะ มีคอนโซลค่ะ ภายในก็หุ้มหนังรอบคันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ภายในสะอาดค่ะ นะคะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ รถเดิมๆสภาพดี พร้อมใช้เลยค่ะ ปี 2016 เกียร์ออโต้ คันนี้ก็ไมล์น้อยนะคะ การใช้งานน้อยค่ะ นี่นะคะ ด้านหลังค่ะ ก็จะมีพื้นที่ในการวางสัมภาระนะคะ ถ้าคุณลูกค้าไม่เน้น รถที่เป็น VIP นะคะ ได้อยากได้รถเดิมๆเลยนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ ดูนะคะ รอยเดิมๆเลยค่ะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะคะนี่ค่ะ รอยมาร์กต่างๆชัดเจนมาก สภาพดีมากค่ะ ใส่แม็กให้เรียบร้อยนะคะ จะมีลงรายละเอียดนะคะ ข้อมูลรถคันนี้อยู่ที่ใต้คลิปนะคะ คันนี้ก็ฟรีดาวน์ค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ พร้อมใช้เลยค่ะ นี่ค่ะ ประตูไม่มีรอยเลยนะคะ นี่ค่ะ การใช้งานก็น้อยมากๆเลย นะคะ ดูพวงมาลัยนะคะ ไม่มีรอยชำรุดเลยค่ะ เกียร์ก็ใหม่มาก เดี๋ยวดูการใช้งานค่ะ นี่เลยนะคะ การใช้งานอยู่ที่ 41,000 กิโลเท่านั้นค่ะ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ สภาพดีมากค่ะ บอกเลยคันนี้นะคะ คุ้มมากๆนะคะ ใครได้เป็นเจ้าของนะบอกเลยว่าคุ้มจริงๆค่ะ รถสวยสภาพดีเกียร์ออโต้ปี 2016 สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ใครอยากได้รถเดิมๆนะคะ ขอแนะนำคันนี้เลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ